ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ คุณวิทย์และคุณจรัสพิมพ์ ลิปตพัลลภ ได้เล็งเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจในเครือบริษัทประยูรวิทย์จำกัด
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ แถวนั้นยังไม่เจริญเท่าที่ควร นั่งรถไปก็ มองไปอ่ะ มองไปว่าเอ๊ะ ตรงนี้ต่อไปนี่มันอาจจะดี เพราะว่า มันทุกอย่างมันเริ่มขึ้นทางทางเหนือ ก็เลยคิดว่า เราน่าจะทำอะไร ที่ มันอาจจะเป็นอนาคตที่ดีข้างหน้า ก็เลยคิด คิดว่าเริ่มหาซื้อที่
จึงได้มอบที่ดินแปลงริมถนน สามสี่ห้า ให้กับบริษัทเมืองเช่า
บริษัทเมืองเช่าจำกัดเป็นบริษัทที่ขยายกิจการ มาจากบริษัทประยุนวิทย์การช่างจำกัดนะครับ ซึ่งคุณพ่อวิทย์และคุณแม่จรัสพิมพ์ เป็นผู้ ก่อตั้งบริษัทขึ้น ปัจจุบันเรามีโรงงาน ให้กับลูกค้าเนี่ยเช่าทำโรงงาน รวมทั้งสิ้นประมาณ ห้าสิบหก โรงงาน ที่ผ่านมาเนี่ยครับการบริหารงานก็มีอุปสรรคบ้าง พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีน้ำท่วมใหญ่ และก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากกรณีโรคระบาดโควิดนะครับ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของคุณแม่จรัสพิมพ์ และคณะผู้บริหารก็สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ นานามาจนกระทั่งสามารถบริหารงานมาได้จนครบวันนี้ สิบแปด ปี
ณ ขณะนั้นบริเวณที่ดินโดยรอบยังมีลักษณะเป็นท้องนา มีระดับต่ำกว่าถนนอยู่มาก ถนน สามสี่ห้า ก็ยังเป็นถนนสองเลน ไม่มีหมู่บ้านจัดสรรใดๆอย่างที่เห็นในปัจจุบัน แต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่มองการไกลของพ่อวิทย์และคุณจรัสพิมพ์ ได้เห็นว่าที่ดังกล่าวมีศักยภาพ เพราะในทำเลทองเส้นทางคมนาคมที่จะออกไปสู่ดอนเมือง ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ภาคอีสานเป็นต้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเมืองเช่าคือ Center of Logistics ที่ใกล้กรุงเทพที่สุด ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงได้เริ่มลงทุนก่อสร้างโรงงานให้เช่าในเฟสที่หนึ่ง เพื่อทดลองตลาดจำนวน ยี่สิบเก้า โรงงาน ปรากฏว่ามีผู้สนใจขอเช่าโรงงานตั้งแต่โรงงานยังสร้างไม่ทันเสร็จ ผลตอบรับดีเยี่ยม ต่อมาจึงได้ขยายโดยซื้อที่ดินข้างเคียงเพิ่มเติมและก่อสร้างโรงงานในเฟสที่สอง เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ความท้าทายและโอกาส ระหว่างที่ทำการขยายธุรกิจของบริษัทเมืองเช่า เราก็เริ่มมีคู่แข่ง มีโรงงานให้เช่าแบบเดียวกันในบริเวณใกล้เคียง ในขณะที่สภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลง มีการขยายถนน สามส สี่ห้า มีการก่อสร้างถนนราชพฤกษ์ ถนนสาย สามสี่หก ถนนกาญจนาภิเษก ขยายเชื่อมกับถนนเส้นใหม่ๆที่เกิดขึ้น มีบ้านจัดสรรใหม่ๆ มีศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์ ปั๊มน้ำมันเกิดขึ้นมากมาย กล่าวได้ว่า บริษัทเมืองเช่า ประสบกับทั้งภาวะท้าทายและโอกาสในทางธุรกิจ แต่ข้อได้เปรียบอย่างยิ่งของบริษัทเมืองเช่า คือทำเล การบริหารจัดการที่ดี และการวางผังโรงงานแบบมืออาชีพ กล่าวคือ มีถนนในโรงงานกว้างถึง สิบหก เมตร ระบบสาธารณูปโภคที่ได้มาตรฐาน ระบบรักษาความปลอดภัยที่ไม่เคยมีความเสียหายตั้งแต่สร้างโรงงาน มีอพาร์ตเมนต์สำหรับพนักงานผู้เช่า ทำให้บริษัทแทบไม่เคยขาดลูกค้า อัตราการเช่าของโรงงานว่างน้อยมาก วิกฤตกลับเป็นโอกาส เมื่อคราวเกิดมหาอุทกภัย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑล นำความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแก่ธุรกิจเกือบทุกแห่ง ผู้บริหารพนักงานของบริษัทเมืองเช่า ได้ร่วมแรงร่วมใจ ยืนหยัดต่อสู้กับมวลน้ำมหึมา ทุ่มสรรพกำลังทุกอย่างที่มี ไม่คำนึงถึงต้นทุน มีเป้าหมายเดียวคือ ต้องการสกัดกั้นไม่ให้น้ำเข้ามาทำลายทรัพย์สินของผู้เช่าของเรา น้ำสุดลูกหูลูกตา บริเวณถนน สามสี่ห้า หมู่บ้านโดยรอบ น้ำสูงเกือบ สอง เมตร เราได้ตั้งกำแพงสูง จัดหากระสอบทราย เครื่องสูบน้ำ เป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่เราก็จัดหามาจนได้ และเดินเครื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ถือหุ้น ผู้บริหาร พนักงาน คนงาน มากินนอนเฝ้าโรงงานอยู่เกือบเดือน จนน้ำค่อยลดระดับลง วิกฤตกลับเป็นโอกาส ชื่อเสียงของบริษัทเมืองเช่า ถูกกล่าวถึง เป็นเครื่องยืนยันว่าถึงความเอาใจใส่ดูแลผู้ให้เช่าทุกราย โดยเฉพาะในยามเกิดวิกฤต
ผมเสกสรรศรีนุ่นครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัททีม ซี เอฟ Precision ครับ บริษัทเราถ้าพูด นับนะถึงตอนนี้ วันที่หนึ่งมีนาคมนี้ก็จะ มีอายุครบรอบ สิบสี่ ปีนะครับ ปี ห้าสี่ นะครับ ซึ่งเป็นวิกฤตของน้ำท่วมนะครับ เราก็ไม่คิดว่ามันจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์ถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้รับความเมตตา เอ็นดูจากคุณป้าที่ มองเหมือนเราเป็นเป็นลูกๆนะครับ ที่ที่ให้ความเอ็นดูคอยดูแลด้วยอะไรด้วยนะครับ ที่จริงท่านจะปล่อยให้ที่นี่ แต่ละคนรับไป ตามยถากรรมก็ได้อะไรได้ แต่ว่า คุณป้าไม่ได้ไม่ได้คิดเช่นนั้นนะครับ คุณป้าก็ balance น้ำด้านนอกนะครับ กับด้านในนะครับ แล้วก็ด้านในโครงการเอง โรงงานก็ balance กันส่วนหนึ่งนะครับ คุณป้า balance สองเมตรกับภายในหนึ่งเมตรเรา balance หนึ่งเมตรกับข้างในห้าสิบเซนนะครับก็ balance เป็นที step step กันนะครับก็เกือบสองเดือนนะครับที่ที่ต่อสู้กันมาอะไรกันมานะครับก็คือถ้าน้ำเข้าก็ถึงแม้จะเป็นเครื่องจักรเองอะไรเองมันเป็นหัวใจหลักของเรานี่ก็ ที่เราคงเหมือนสุม้วนเสื่อกลับบ้านนะครับก็ไม่รู้จะไปเอาทุนที่ไหนมาเริ่มต้นใหม่ไม่รู้จะเริ่มต้นกันยังไงอะไรต่างๆเนี่ยเพราะมันเป็นมูลค่าที่สูงที่เครื่องจักรนะครับ มันก็ได้ได้รับความเมตตาแล้วก็ความเอ็นดูจาก คุณป้านะครับแล้วก็ผู้บริหารของเมืองเช่านะครับประทับใจไม่รู้ลืมนะครับพูดเท่าไหร่ก็ ก็ก็น้ำตาคลอทุกนะทุกครั้งนะครับที่เรารอดมาได้นะครับ
เช่นเดียวกับวิกฤตการณ์ครั้งที่สอง เมื่อเกิดการระบาดของโควิดที่ผ่านมา ผู้เช่าหลายรายได้รับผลกระทบ บริษัทเมืองเช่าก็ได้ช่วยประคับประคองธุรกิจของผู้เช่า ช่วยเหลือ ผ่อนปรนเรื่องค่าเช่าให้กับผู้เช่าทุกราย โดยบริษัทเมืองเช่ารับภาระแทนในขอบเขตที่เราสามารถจะทำได้ ด้วยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ลูกค้าผู้เช่าบางรายมีความจำเป็นต้องปิดกิจการไปบริษัทมีโรงงานว่างอยู่ระยะหนึ่ง แต่สุดท้ายด้วยชื่อเสียงที่สะสมมา ผู้เช่ารายใหม่ก็หมุนเวียนเข้ามา วิกฤตก็ผ่านพ้นไปด้วยดี เช่นเดียวกับเมื่อครั้งก่อน ปัจจุบันบริษัทเมืองเช่าได้ดำเนินงานมาอย่างมั่นคง ครบ สิบแปด ปี มีอาคารให้เช่าจำนวน ห้าสิบหก อาคาร แบ่งเป็นอาคารขนาด สามร้อย ตารางเมตร ถึง เก้าร้อย ตารางเมตรมีถนนภายในอาคารกว้าง สิบสี่ถึงยี่สิบ เมตร มีที่จอดรถพอเพียง ระบบสาธารณูปโภค ไฟฟ้า ประปา ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในโอกาสครบรอบ สิบแปด ปี ขอขอบพระคุณลูกค้า ผู้เช่าทุกราย ผู้บริหาร พนักงาน คนงานทุกคน ที่ได้ทุ่มเทสนับสนุนบริษัทเมืองเช่าตลอดมา สมกับคำขวัญของบริษัทที่ว่า เมืองเช่าคือเมืองที่ท่านวางใจได้เสมอ
ในโอกาสครบรอบ สิบแปด ปีบริษัทเมืองเช่าจำกัด ผมและคณะผู้บริหารขอขอบคุณผู้ประกอบการและลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้โอกาสบริษัทเมืองเช่าบริการท่านมาตลอดระยะเวลา สิบแปด ปี เรายืนยันนะครับว่าจะบริการท่านรักษาผลประโยชน์และทรัพย์สินของท่านอย่างดีที่สุด ให้สมกับ คำขวัญของบริษัทที่ว่าเมืองเช่าคือเมืองที่ท่านวางใจได้เสมอ ขอบคุณ